คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะจะเจอเรื่องอะไรบ้างค่ะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะแปดไม้เท้าค่ะ ใบที่สองแปดเหรียญค่ะ ใบที่สามอัศวินถือไม้เท้าค่ะวันศุกร์นะคะไพ่ออกมาทีนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ หมายความว่าการงานของคุณนั้นจะมีการขยับขยายนะคะ มีงานที่อาจจะทำให้คุณเนี่ย มีการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้แสดงผลงานนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่ ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็หมายความว่าการเรียนของคุณนั้นเนี่ย สามารถที่จะทำ เกรดได้ดีนะคะ แล้วก็มี งานที่สามารถที่จะแสดงผลงานของคุณเนี่ยให้โดดเด่นนะคะ แล้วคุณยังได้ไพ่ แปดเหรียญนะคะ นั่นหมายความว่าการเงินของคุณนั้นเป็นการเงินที่ดีมากๆค่ะ การงานของคุณนั้นจะส่งผลให้การเงินของคุณนั้นดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะลงทุนนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ และคุณยังได้ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แสดงว่าในช่วงนี้ของคุณนั้น คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้เดินทางนะคะ ไปในระยะทางใกล้ๆนะคะ และส่งผลต่อเรื่องของรายได้หรือการเงินของคุณด้วยค่ะ ก็ขอให้คนวันศุกร์นะคะ โชคดีกันทุกคนค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ